สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยกลับจากธุระกลับบ้านดีกว่าแถวนี้จะมีรถไหมเนี่ยดูอันตรายจังเลยเฮ้ยมีรถเอ้ยเสียงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมครับเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ตายปะวะเออเป็นไรไหมครับ
โอ้ ย อะไรชนวะเนี่ย
เออไปไปดีกว่ากู
โอ้ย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 เจ็บเมื่อกี้อะไรอ่ะอุ้ยดีนะรอดไม่ได้เดี๋ยวเพิ่งพูดไปว่าจะมีรถชนไหมโอ้ยรถชนดีนะไม่เป็นไรมากโอ้ยดีนะไม่ตายเฮ้ยเมื่อกี้เขาชนแล้วหนีนี่ว่าเอ้ยชนแล้วหนีตำรวจครับตำรวจโอ้ยทำไมชนแล้วหนีเนี่ยเมื่อกี้มึนๆตอบเขาไม่ทันเลยมาถึงบ้านแล้วโอ้โหขาพะเงกขาแบบขาหักขาหักโอ้ยโอ้ยขาหักช่วยด้วยใครอยู่บ้านบ้างช่วยด้วย
จิ้ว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 
เออเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเลนว่ะเฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
จิ้ว ตีป้อมตีดิป้อม
โอ้ย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยขาจะหัก
จิ้ว ตีป้อมดิตีดิป้อมอ่ะอยู่ข้างหน้าตี
โอ้ยขาจะหักแล้ว
ตี ตีป้อมตี
ช่วยด้วยขาจะหักแล้ว
เฮ้ย เอ๊ะป่าไปทำอะไรเลยเอ้าเฮ้ยไปเดินโอ้ไปเดินเลนป่าเดินเลน
ช่วยด้วยขาจะหักแล้ว
ใครหมดเลยวะเฮ้ยไอ้เรื่องออนไลน์
ช่วยด้วยขาจะหักแล้ว
ออนไลน์มาอยู่ได้เอาเอามาเลยนั่นเฮ้ย
ช่วยด้วยขาจะหักแล้วโอ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ย เป็นไรพี่ไอ้เรื่องที่ป้อมอยู่
โอ้ยขาจะหักแล้ว
อะไรเนี่ย ทำอะไรมาเฮ้ยไอ้ป้อมป้อม
โอ้ยขาจะหักแล้ว
เป็นไรโดนอะไรมา
เฮ้ยสนใจก่อนดิอย่าเพิ่งเล่นเกม
โดนอะไรมาโดนอะไรมา
เมื่อกี้กำลังเดินกลับบ้านแล้วรถรถชนรถชน
เฮ้ย ฮะรถชนแล้วไม่ไปโรงพยาบาลนะ
ดีนะรอดไม่ได้เนี่ย
ไม่ไปโรงพยาบาลนะ
ก็ไม่มีใครพาไปนี่ไงก็เลยกลับมาบ้านเนี่ย
อ๋อป้อมแตกอ๋อโยนทิ้ง
รถชนรถชนขาจะหักแล้ว
มาคุยต่อ เอาไปโรงพยาบาลไปไปโรงพยาบาล
รถชนใช่ไหมแล้วชนไม่พอเขาหนีด้วย
เอาเว้ยอันนึง
ชนปุ๊บหนีเลย
ไปลาดตัวกันอยู่มันไปชนทางไหนอะ
โอ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันขับไปทางนี้มันขับไปทางนี้รถออกสีฟ้าฟ้าครีมครีมใช่หรือเปล่า
สี อืม
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โดน เอาไปโรงพยาบาลมันเดี๋ยวหมูแบกไว้
แต่ต้องการกินข้าวอยากจะกินข้าวก่อนอ่ะ
อืมทำไม่กินนะเดี๋ยวไม่ไปโรงพยาบาลเหรอ
ขอกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อน
อ๋อดูให้มีอะไรบ้าง
แล้วทำอาหารเป็นไหมอยากจะกินหมูอ่ะกินหมูเป็นเมล็ดแบบเดี๋ยวทำหมูให้กิน
มันจะมีอะไรกินเหรอ อืม เอาพี่จะทำเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ทำเป็นเหรอ
ขาก็เจ็บโดนรถชนยังต้องทำอาหารอีกทำเป็น
ไม่ได้ทำเป็นเหรอ ไม่ได้ทำเป็นเหรอหรอไม่ไหม้ใช่ไหม
ทำเป็น ไม่อ่านี่
อ๋อโอเคไว้ใจก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวถือมีดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเออเอาหมูมาเฮ้ยตรงนี้ก็มีหมูอยู่เนี่ย
โอ้ย อ่า
เอาไว้ก่อนไปไว้ก่อน
อ่าเออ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 สบายอันนี้สบาย
อ่าอันนี้ไว้ก่อนนะ
อ่าอ่าตั้งไว้เอ้ยย่างหรือไม่น่ะ
โอเค มาเดี๋ยว ฮะ
ไปย่างมาไหน
มันอยู่ในตู้เนี่ย
โอ้โหไม่อุ่นเหรอ
มาเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้กินอืมมีมีถ่านไหมเลสมีถ่านไหมอื มีหายจะเอาไปเผาหมูนี่ไงต้องการไฟเออมันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ
เอาไปเอาไปเอาไป ผมก็ไม่มีแต่ว่าเอาจริงอ่ะ
อยู่ไหนนะจะทำอาหารซะหน่อย มีไหม อ่ะเอามาเอามาขอหน่อยเอามาจากไหนเนี่ยเปิดตู้เมื่อกี้อืม
อ่า อืมนั่นแหละ
มีที่อบไหมที่อบตรงนี้ใช่ปะ
นู่นทางนู่น
เอาเหรอแป๊บหนึ่งนะมันอบยังไงนะมันอบหมูยังไงเนี่ย
พี่แล้วพี่พี่มาอบในตู้เย็นทำไมน่ะ
ก็ทำไม่เป็นอ่ะโอเคเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวหั่นหมูแป๊บหนึ่งนะอ่ะโยนหมูแป๊บหนึ่งนะแค่เดี๋ยวทำอาหารกินอยากกินหมูอะไรหมูสับหมูชิ้นหมูกรอบหมูอะไร
อืม อ่าอ่า อ่า เอาเอาหมูหมูหมู
โอเค มาหั่นแป๊บหนึ่งชึบชึบโอ้ยโอ้ย
เอาไปไรเอาไปไรเอาดีดีไปไรอะไร
โอ้ยโอ้ย มีดบาด
เอ้าเฮ้ยมีดเป็นไรไหม
โอ้ย เฮ้ย
มีด
คน
อ๋อ
อุ้ยดูดูนิ้วดินิ้วหักป่ะนิ้วนิ้ว
เฮ้ย อุ้ยหายเลยนิ้ว
ทำไมหายอ่ะมันนิ้วมันเหลี่ยมนิ้วมันเหลี่ยมไหม
นิ้วขาด อ๋อ
โอ้ย
ไม่มีนิ้ว
โอ้ยนิ้ว
นิ้วขาด
โอ้ยทำไมวันนี้ซวยจังวันนี้โดนรถชน
เอ้ยแปะปาเตอร์ปาเตอร์
มีดบาด แป๊บนึงอ่าเดี๋ยวกินก่อน ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อืม ล้างมือ
ล้างแผลล้างแผลโอ้ยมีดบาด ไม่ทำมาอาหารมีดมันบาดอะเลส
โอ้ยสะเพร่าจริงเลยอ่ะ
เออกินกินนี่ก่อนอันนี้น่าจะเพิ่งทำเมื่อเช้ามามากิน
แต่มันเย็นเจี๊ยบนะพี่แช่เย็นมา
อ่ากินไปเถอะมากินกันเถอะ
อืมแต่แต่ผมอยากกินตัวนี้อะพี่ผมอยากกินตัวนี้
เอ้ยขอกินเอ้ยอยากกินเหมือนกันวะ
โอ้ยหมูสดอะไรหมูสดไอ้ตัวก็ตายอะกินดิยัดนุ่นอุ้ยแต่ว่ามันน่าจะมันเย็นเจี๊ยบเลยพี่มันแช่มานานแล้วนะหมูบ้านไหนใครแช่เย็นอ่ะ
นี่น่ารัก อ๋ออ๋อ มันกินได้หมูกินเย็นก็ได้
อืมมันอุ้ย
มันมัน มันไม่ต้องอันนี้เลสคือมันไม่ต้องเออเขาเรียกว่าไม่ต้องอุ่นไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรมันกินได้สดๆกินไปเลยกิน
อุ้ย อ่ะกินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดกินให้หมด
มาช่วยกันกินงำงำงำกินแล้วกิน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 เนี่ยผักกินเข้าไปด้วยเลสกินเข้าไป
อืมอร่อยอร่อย ไม่กินผัก
งามแอบ
โอ้โอ้ย
อิ่มจัง
ไม่ได้มันละ
ไป
ผมกินไปแค่สามคำเอง
เป็นไงบ้างอร่อยไหมเย็นเย็น
อืมเย็นเจี๊ยบเลย
รู้สึกไงเอ้าเข้าห้องน้ำทำไม
ปวดขี้ เออ
<laughs> กินปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหม เฮ้ย เฮ็ด เฮ็ด
อะไรพี่อะไรจะเปิดตัวไหม
เฮ้ยอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าห้องน้ำมาแป๊บนึงโอ้ยห้องน้ำชั้นบนโอ้ยปวดท้องปวดท้องเดี๋ยวมาแป๊บ
อ้า อ้า
โอ้ย เฮ้ยห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน เฮ้ยโอ้ โอ้โหย อ้าย อ้ายมืดแล้วมืดแล้ว ท้องเสีย โอ้ย โอ้ย โอ้ยห้องน้ำโอ้ยเพิ่งออกมาเมื่อกี้ โอ้ยท้องเสีย โอ้ย กดก่อน โอ้ยท้องเสียอีกแล้วอุ้ยเลสเป็นไงบ้างวะน่ะเฮ้ยเลส โอ้โหเสีย
โอ้ย
เอ้ยออกมา
อ๋อ
อุ้ย
หมดตัว ไม่มีแรง
ทำไมหน้าซีดอย่างนั้นน่ะ
หมดตัวตั้งแต่เช้ายันเย็น
โอ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเล็กฝากเข้าน้ำแป๊บเขาไม่
โอ้ อือ ไม่พี่ห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำ จะตายแล้วห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ย โอ้ย แล้ว โอ้ท้องเสียเสียยังเสียยัง
เออ เสร็จแล้วเหรอคราวนี้
มืดแล้วเลย
เออ เออ
โอ้ย
หิวแล้วอะ
เพิ่งกินไปเองนะ
ก็หมดตัวไปแล้วตั้งแต่เช้า
<laughs>
ไปเถอะ เออ
หิวข้าวอ่ะ
เราไป หาอะไรกินไหมข้างนอกดีกว่า
แบบเมื่อกี้กินเหมือนไม่ได้กินเลยอ่ะ
แล้วคราวนี้ไปหาข้างนอกไงคราวนี้
เฮ้ยทีหลังนะอย่าอย่าซื้ออาหารที่มันเป็นพิษอีกนะแบบ
ไม่พี่อะไปแช่เย็น
อ๋อเหรอเฮ้ยไปกินอาหารข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกไปข้างนอก อย่าอยู่ที่บ้าน
จะตายไหมเนี่ยวันนี้โอ้ย
ไปแถวไหนดีอะคราวนี้
ไปตรงที่นี่ก็ได้ตรงร้านค้าไปไป
อา รีบไปเลย รีบไปเลยไม่ไหวแล้ว โอ้
เฮ้ยเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงขอเข้าห้องน้ำก่อน
อืม เนี่ย ๆ พอแล้วพอแล้ว
โอ้
พอ พอ ที่ร้านอาหารก็ได้มีเหมือนกัน
เดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวอ่านไว้ก่อนโอ้โห
ต้องรีบไปแล้วไม่ไหวแล้วอะ
เร็วเร็วเร็ว ถึงยังถึงยัง
อา อา ตร้านไหนอะ ร้านไหน
อ่าแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราถ้าเรามีอาหารที่ดีขึ้นเราก็จะแบบหายนี่ไงร้านนี้
เฮ้ยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ห้อง
มากินอาหารครับ
เออห้องน้ำ ห้องน้ำ อ้าว ไม่มีห้องน้ำ
โอ้ลูกค้าก็มีอยู่นะ
อ๋อ
มามา
ไหนพนักงานอะ
นั่งนี้กันนั่งนี้กัน
เออ เออ หิวหิว
มา มานั่งสิโอเครออาหารเออคุณครับ เฮ้ย
บ๋อยครับ บ๋อยบ๋อย
ค่ะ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 ว่าไงคะ
เฮ้ย
เอาอาหารครับเอาอาหาร
อ่ะเอาอะไรคะเอาอะไร
จะเอาสเต็กคูสเต็กคูสเต็กครับ
เที่ยวอะไร
สเต็ก
เอาสเต็กครับผม
สเต็กสเต็กสเต็กใช่ไหมคะ
เอาเอา เอาซูชิครับ
ไม่มีค่ะ
มีครับ
เอาสเต็กนะครับเอาสเต็กผมอยากได้
ไม่มี
เอาส
สเต็ก
โอเคค่ะสเต็กได้
เอาเอาอืม เอาเนื้อชิ้นใหญ่ ๆ ครับ แฮมอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
แฮมหมูเป็นเป็นซี่โครง
ได้ได้
ครับรอก่อน
โอเคค่ะโอเค
เฮ้ย ที่นี่น่าจะอร่อย
เฮ้ยมีแต่ไม่มีซูชิ แต่ไม่มีซูชิอะ
เฮ้ยรอไปเถอะ
เฮ้ย แล้วไอ้พวกนี้มาอะไร คนงานก่อสร้างเหรอเนี่ย
โอ้
เหมือนเหมือนงาน
เดี๋ยวนะ
เป็นยังครับ
ก่อสร้างเลย
อ๋อเนี่ยค่ะสเต็ก
เย้
นี่แล้วน้ำก็ไปแบ่งกันกินนะคะ
อ้าว
มากินกันเลยไหม
อ้าว อา ว่าไงครับ
โอ้ขอบคุณครับโค้ก
เปรี้ยว ครับผม
มากินกันดีกว่า
แล้วทำไมพวกนี้เขาย้ายโต๊ะเนี่ย ทำอะไรกันน่ะ
อาหาร สเต็กโอ้ย
โอ๊ยปวดท้องจัง
เอ้ย
โอ๊ย
เลยเออ
เออ อะไร
อีอะไรวะกินวันนี้โอ้โหไม่อร่อยเลยโอ้โหรสชาติแย่มากเอานี่
อืม เออ
อะ
เอาเงินไปจะอ้วก <coughs> ไปดีกว่า
โอ้โฮ เฮ้ย
เอ้ย
<coughs> ไปแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ
จะกินมั้ง ไม่รู้หิวอะ แต่หิวมากแล้วเนี่ย เขาบอกอะไร อะไร อะไรไม่ไม่อะไรไม่
อะไรอะไรปวดท้องอะไรอะไรจำไม่ได้
อะไร เขากลับไปหาลูกที่บ้านมั้ง กินเถอะ ช่างมัน
เฮ้ยเราจะไปไหมเนี่ยไหนเราขอลองกินบ้าง งับงับ ยัมมี่อร่อยจังยัมมี่อร่อยไหมเมื่อกี้นี้โอ้ย
ไป
เฮ้ย
อะไร
ท้องสะเทือนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นไร <laughs>
เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ยเฮ้ยเลยดูท้องดิมันบุ๋ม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 อย่างเงี้ย
อะไร แล้วผมจะเห็นได้ไงเนี่ยพี่ใส่เสื้ออยู่แล้วผมลองกินบ้างดิผมลองกินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงปวดท้องโอ้ย
เอาผมลองกินยำยำยำ
โอ้ยท้อง
ยำยำยำว้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยท้องเฮ้ยเลยดูท้องดิมันบุ๋มบุ๋มบุ๋มตึงตึงตึงอย่างเงี้ย
รู้สึก ฮะผมรู้สึกท้องเอ้ยปั่นป่วนอ่ะ
เฮ้ยท้องมันขยับ เฮ้ยห้องน้ำ
โอ้ยโอ้ยพี่มีห้องน้ำไหม
เฮ้ย อาหารไม่อร่อยเลยนี่คุณทำอาหารอะไรเนี่ยโอ้โ
เอาไปไม่จ่ายด้วยตัง
จ่ายเงินด้วยพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้วจ่ายเงินด้วยค่ะ
ห
เอา
คุณอาหารกูว่าอะไรสอง
ไป
ห้องน้ำ
โอ้ยคุณอาหารคุณค่าอาหาร
ไปแล้วห้องน้ำ
เลสก็ว่าอะไรทำไม
ห้องน้ำ
คุณ
สองสองคนเมื่อกี้เขาเป็นอะไร
คุณ
เฮ้ยตามมาทำไมเอาห้องน้ำ
โอ้ย เลสสองคนเมื่อกี้เขาปวดท้องเขาเป็นอะไรไม่รู้
อาหารเป็นพิษอีกแล้ว
โอ้ยสะดุดโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสะดุดโอ้ย
ดูอะไรอ่ะ เอาเป็นไรเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเขาตามมาพี่เขาตามมา
ท้อง คุณทำอาหารไม่อร่อยโอ้ย
ไม่อยู่แล้วด้วย
แป๊บนึงนะ โอ้ยแป๊บนึงโอ้ยท้อง เดี๋ยวโอ้ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ยรถชนมีดบาดท้องเสีย
โอ้ย
อันนี้ก็อาหารเป็นพิษอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนมีโรงพยาบาลไหมครับคุณหมอครับ
วันนี้บ้านเราไงในบ้านเรา
คุณหมอครับไปหาหมอที่หาหมอที่บ้านเราเนี่ย
ไม่ผมอุจจาระในอ่างไอในสระน้ำได้ป่ะน่ะ
อ๋อย
เอ้า
อ๋อย
เอาเข้าไหนน่ะ
มามาต่อเร็วจะได้ประหยัดน้ำเร็วเร็วเร็ว สยังสยัง
อ่ะ
ขอต่อลุกลุกลุกโอ้ย
อาต่อ เอาทำใหม่ โอ้ยผมขึ้นบนแล้วเตือน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยท้องท้อง โอ้ยปวดท้องโอ้ยตัวแฟบหมดเลยเหลือสยัง โอ้ยท้องเสียขนาดเอ้าเฮ้ยเอาเลยเนี่ยไปไหนอะ
อ่ารู้สึกเฟรชชี่จังเลย
อยู่ไหนอะเลส
รู้สึกเฟรช
เฮ้ย
ออกมาแล้วอะไร
ใครเอาแรคคูนมา
อุ้ย อุ้ยแต่คุณ
เฮ้ยเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเฮ้ยมันหลงทาง
เดี๋ยวผิดกฎมันอะ
ไม่เป็นไรเขาไม่รู้
โอ้ยเอ็นปวดท้อง
อุ้ยแรคคูนน่ารักจังเลยแรคคูน
อยู่ในบ้าน
นี่ไม่อยู่เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เอ้ยไม่รู้นะเป็นฟ้าผ่ามั้ง
ไอ้แรคคูนนี่อยู่ด้วยกันไหม
เฮ้ยน่ารักจังเลยเฮ้ยน่ารักจังน่ารักจัง
จะแรคคูน นี
รัก่จังน่ารักจังเลย
แรคคูนน้อย
น่ารักจังเลยอ้า
โอ้ย
อ้อ เออ โอ้ย
เออ
โอ้ย
รถชนอีกแล้ว
โอ้ย
หมอครับเอาผ้าพันแผลมาพันตัวผมทีโอ้โอ้จะอยู่แต่ในบ้านแล้วในบ้านก็เจ็บโอ้
เจ็บขา อ้า โอ้โหโอ้ยเจ็บขาไม่ไม่อยู่แล้วนอนดีกว่า
แผลไหม ไม่ตายก็บุญแล้วโอ้ยเอาผ้าพันแผลมาพันตัวต้องการร่างกายต้องการเมตาดีนขอหน่อย
โอ้ยโอ้ยไม่มีอะไรขึ้นเลย โอ้ย โอ้ย
เมตาดีนโอ้โหอย่าอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยถ้าถ้ามันยังเจ็บอีกนะโอ้ย